การปรับครม.ยังเป็นวาระร้อนที่รอการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีวันนี้ประชุมครม.
โอ้
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยลาครับติดภารกิจราชการ
ฟังขึ้นนะ
ลา
ลาลาฟังขึ้นนะ
อ่าลาแต่เรื่องปรับครม.ยังร้อนอยู่ที่การเมืองและรัฐมนตรีในรัฐบาลแพทองธารครับ
คือรัฐมนตรีแต่ละคนก็ไม่แน่ใจว่าจะถูกปรับไม่ถูกปรับ
อืม
แต่ที่สังคมสนใจมากกว่าคนไหนถูกปรับคนไหนโยกย้ายเนี่ยก็คือสนใจไปที่ว่า ปรับครม.ครั้งต่อไป ไม่ว่าจะเกิดขึ้นครั้งนี้หรือครั้งหน้าเนี่ยภูมิใจไทยสถานะจะเป็นยังไงตรงนี้มากกว่าที่น่าสนใจเพราะเกี่ยวข้องกับเสถียรภาพรัฐบาลแต่เขาบอกว่าคนที่เกี่ยวข้องระดับแกนนำของเพื่อไทยเนี่ย
อ่า
ได้ไปคุยกันบอกต้องปรับปรับเร็วเลย
เขาพูดกันนะเนี่ยสามเรื่องเอ้ยสี่เรื่อง
ปรับเร็วเลย สี่เรื่องเลย
หนึ่งปรับปรับเลย
ปรับเร็วปรับเลย
ปรับเลยปรับให้เร็ว
ปรับเลยปรับเร็ว
อ่ากับสองคือบอกว่าปรับเนี่ย
ครับ
ปรับเนี่ยจะต้องเรียกความเชื่อมั่น
อ๋อ
ของตัวรัฐบาลแพทองธารให้กลับมาให้ได้
เป็นหัวใจเพราะต้องตอนนี้ต้องบอกว่าตกต่ำทั้งเนื้อในข้างในเอง
เป็นหัวใจ อ่า
ตกต่ำมาจากเหตุเหตุการณ์ในข้างนอก
ถูก
เพราะตอนนี้เศรษฐกิจมันกดดันมากและยิ่งล่าสุดเนี่ย อเมริกาเนี่ยไม่ให้คิวเราแล้วอ่ะ
แม่คิวเราละ
นายกยอมรับเลยนะ
ยุ่งเลยทีนี้
ตอนนี้ไม่รู้ได้เจอเมื่อไหร่ตอนแรกเนี่ย
รอไม่ได้นะต้องลุก
ยี่สิบสามตอนเดิมยี่สิบสามเนี่ยจะเจอแล้วตอนนี้ไม่มีกำหนดแล้ว
เดิมมีคนบอกว่ารอการปรับครม.หลังจากประชุมวิสามัญของสภาพิจารณาร่างพรบ
พฤษภาใช่ไหม
งบประมาณ
อย่ารอเลย
อีกฝ่ายบอกปรับเลยถ้าปรับคือปรับเลยเอาออกก็คือเอาออกเลย
เออนะ
ทำให้กระฉับกระเฉงเลย
รอนั้นก็ใช่ไหม
อ่า ใช่
ไอ้เรื่องนี้สำคัญกว่าก็คือเหตุผลของการปรับครม.เหตุผลสำคัญคือการฟื้นความเชื่อมั่นซึ่งตอนนี้ตกต่ำอย่างหนักนะอันนี้คือเหตุผลที่ ไปหารือกัน
หารือกัน
ต้องดูที่ว่าตกลงจะปรับก่อนหรือว่าปรับหลัง
เออ
ร่างงบประมาณปีหกเก้าอ่ะ
ปรับแล้วต้องมีทีมงานเข้ามาทำงานให้เป็นทีมเดียวกันนี่เรื่องหนึ่ง
ครับ
ปรับแล้วต้องทำงานสร้างผลงานให้รัฐบาลแพทองธารเพื่อนำไปสู่รอบใหม่ให้ได้
เอออันนั้นอันนั้นจะสำคัญ
นะ อ่าปรับแล้วทำให้งานของรัฐบาลที่เป็นภารกิจ สามสี่ เรื่องให้ประชาชนนี้เป็นรูปธรรม
มาดูวันนี้ถามหลายๆคนไปถึงนายกรัฐมนตรีด้วยเนี่ยท่านรองภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ย
อืม
นะการปรับครมเป็นเรื่องที่อยู่ในดุลพินิจของนายกรัฐมนตรี
อ่ะถูกถูกอันนี้ถูก
<laughs> ถูกนะว่าตรงไหนมีความเหมาะสมยังไงไม่ว่าเรื่องคอร์รัปชันและเรื่องอะไรที่ที่เกี่ยวข้องนะ
อ่า อ่าเป็นสิทธิ์ของนายกที่จะปรับอ่า
แล้วก็ ศูนย์จับเมื่อ
เมื่อปรับแล้วเนี่ยกระทรวงที่จะปรับแต่ถ้าอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลไหนก็ต้องเคลียร์กับพรรคนั้น
สิ่งที่ท่านรองภูมิธรรมพูดก็เขาเข้าใจว่าบางพรรคตอนนี้ความคิดเห็นยังแตกต่างเลย
เจน เออ
อย่าบอกพรรคไหนนะผมว่าน่าจะเป็นภูมิใจไทยนะที่มีสองฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งว่าถอนเลย
อ่า อ่า
บอกไม่ต้องถอนอยู่กับรัฐบาลเนี่ย
ไม่ต้องถอนทีบเลย
หรือว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยหนึ่งพรรคมีสองก๊กอ่ะท่านรัฐมนตรีนฤมลภิญโญสินวัฒน์
เออ ไอ้นี่หัวหน้าพรรคกล้าทำ
ก็อยู่ในข่ายว่าจะมีการปรับโยกด้วยใช่ไหม
ยืนยันว่าไม่มี
ไม่มีนะ
เรื่องดังกล่าวเนี่ยก็จะยิ่งทำให้เกิดความขัดแย้งของพรรคร่วม
อ๋อ
อย่างกระทรวงมหาดไทยก็อยู่ในภายใต้กำกับของคุณอนุทิน
เออท่านครับท่านท่านอย่าไปพาดพิง
พอมาพรรคเราจะเข้ามาก็จะทำให้เกิดความขัดแย้งในพรรคร่วมรัฐบาลเปล่าๆ
และพรรคกล้าธรรมไม่เคยมีแนวคิดที่จะเอาสัดส่วนของพรรคอื่นตกลงตกลงไปสัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับอะไร
เออ ไม่เอาพรรคอื่นอย่ามาปรับฉัน
พอดีไหมไม่พอดีมีข่าวว่ากล้าทำอยากได้มหาดไทยด้วยเอาละสิ
อืม อ่า อ้าวรวมไทยสร้างชาติล่ะพี่วี
มีใครอีก รวมไทยสร้างชาติไม่ได้รับสัญญาณนะจากนายก และท่านรองพีรพันธ์เนี่ยในฐานะหัวหน้าพรรค
อืม
รวมไทยสร้างชาติเนี่ยเพราะหากมีการปรับครม.ต้องมีการแจ้งหัวหน้าพรรค
ที่คุณทำยังไงเนี่ยทำไมให้นายกรัฐมนตรีและคุณพีรพันธ์เนี่ย
ทำไม
ตัวเล็ก
ไม่รู้ <laughs> ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการพูดคุยกัน
อ่า
พูดตรงๆตอนนี้ทั้งสมองสติคิดแต่เรื่องอื่นอยู่นะ
อ่าอ่า
เอาจัดการซิงเกิลซิงเกิลอยู่ให้ได้นะกันนะ
ใช่จัดการเรื่องเหล็กให้ได้
ท่านท่าน ทวีสอดส่องล่ะพี่โอ
ทวีสอดส่องบอกว่าไง
การปรับครมเป็นอำนาจกับนายกรัฐมนตรีร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ
เออ แต่นี่แต่การอยู่ร่วมกันในพรรคร่วมรัฐบาลนั้นน่ะ
แต่
นายกรัฐมนตรีให้เกียรติทุกพรรคนะ
เออนี่น่าสนใจนะ
เมื่อมีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการปรับครม.ก็จะมีการพบปะกับหัวหน้าพรรค
เออ
นะ และเลขาธิการพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้คุยกัน
เออนี่นะเอาแบบนั้นจะ
ยังไม่ได้คุยกันปกติเวลาเขาปรับเขาปั๊บเลยพี่วี
ใช่ไหม
ปั๊บเลยครับ
<laughs>
พรึมเลยเวลาปรับเนี่ยเรื่องการปรับครม.ตอนนี้ อยู่ในมือของนายกรัฐมนตรีนี่แหละครับว่าจะตัดสินใจอย่างไรและการตัดสินใจปรับครม.นะมันบอกถึงเรื่องหนึ่งพี่วี
ครับ
อำนาจของนายกรัฐมนตรีครับ
แน่นอนครับพอมีเรื่องกระแสปรับครม.ผู้สื่อข่าวก็ต้องไปถามรัฐมนตรีหลักๆเหล่านี้แหละฮะว่าตอนนี้ตกลงแต่ละพรรคเนี่ยรับรู้หรือยังสัญญาณการปรับครม.
นะคะแต่ตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ ในใดๆในโลกล้วนอนิจจังนะคะ เพราะว่าตำแหน่งของทุกอย่างตำแหน่งของนายกก็เช่นกันนะคะไม่ใช่ไม่ใช่แค่ตำแหน่งของใครคนใดคนหนึ่งตำแหน่งของนายกก็เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเราก็นะคะทำใจให้นิ่งไว้ค่ะ
ผมก็ยังทำงานอยู่ปกติ ทำงานท่านนายกก็ยังสั่งงานปกตินี่ก็ท่านก็เรียกมาประชุมแล้วก็มาประชุม ท่านจะให้เร่งเร่งรัด ไอ้เรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณให้เบิกให้เร็วกว่านี้ ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง คนบอดูหนังสือยังสอบได้ คนดูหัวแทบพังยังสอบตกนา เพราะฉะนั้นใจอย่าได้ดูมัน
ครม.เนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ในดุลยพินิจของท่านนายก ถ้าท่านนายกเห็นว่า กระทรวงใดหรือรัฐมนตรีใด มีความไม่เหมาะสมหรือมีความผิดไม่ว่าจะเป็นในฐานะที่เกิดประเด็นเรื่องคอร์รัปชันก็ได้หรืออะไรหลายๆอย่างที่ไร้ประสิทธิภาพเนี่ยก็เป็นสิทธิท่านนายกที่จะปรับนะครับ
ไม่มีนะคะ ไม่มีเลย อันนี้น่าจะยิ่งทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างพรรคร่วมด้วยกันอย่างของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็เป็นท่านอนุทิน ดูแลอยู่ และพอมาบอกว่าพรรคเราจะเข้าไปจะทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างพรรคร่วมด้วยกันเปล่าๆ
ไม่ได้สัญญาณอะไรเลยครับ เราก็ทุกคนก็ทำงานปกตินะครับ แล้วผมผมก็ในส่วนที่ผมทำทุกงานทุกตัว ผมก็รายงาน ตรงกับท่านนายกอยู่ตลอดเวลานะครับ
คือการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรี ท่านมีอำนาจร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่การอยู่ร่วมกันในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย ท่านนายกให้เกียรติให้เกียรติทุกพรรคซึ่งในเรื่องปรับครม.เนี่ย ในส่วนตัวไม่ได้รับการประสานแล้วเราพูดส่วนตัวนะฮะ
เออ
เรื่องปรับครม.ไม่ไกลหรอกครับมาแน่ๆครับแต่ปรับแล้วเป็นไงตอนนี้เสียงในสภา
ครับ สี่เก้าสี่
สี่เก้าสี่ครับ
ครึ่งหนึ่งก็สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
เพราะฉะนั้นเสียงที่รัฐบาลมีอยู่ณปัจจุบันมันเกินอยู่เยอะถึงตอนนี้ถ้าปรับภูมิใจไทยออกเจ็ดสิบเสียง รัฐบาลมีเท่าไหร่
รัฐบาลสองห้าสามอ่ะ
สองห้าสาม
ก็ก็ปริ่มปริ่มหน่อยนะ
ฝั่งฝ่ายค้านที่เดิมมีอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเสียง
ก็จะเป็น
บวกไปอีกเจ็ดสิบ
ก็สองสี่หนึ่ง
ก็สองสี่หนึ่ง
แต่ถ้ากรณีของก้าวไกลเนี่ยมียี่สิบห้าสสนะ
เออ
มันจะเสียงข้างน้อยถ้ากรณีนั้นนะ
อืม
worst case scenario เนี่ยทำให้เสียงข้างน้อยเนี่ยไอ้เสียงกึ่งหนึ่งมันลดลง
เอางี้ถ้าไม่ปรับโฉมหน้าประเทศไทยจะเป็นยังไงตอนนี้ดูนะ
ครับ
สหรัฐอเมริกาเรื่อง ทาริฟเรื่องภาษีมาตรการตอบโต้
ครับ
สู้กันไปสู้กันมาเรายังหาประตูไม่เจอครับ ต่อมาดูนะบ้านเพื่อคนไทยเดินไปไหนไม่ได้เพราะติดขัด
<laughs> ครับ เออ เออ
ต่อมาแก้รัฐธรรมนูญที่ประกาศไว้ จะทำให้รัฐธรรมนูญกินได้นะ ภูมิใจไทยไม่ยกขัดขวางท่านทำงานช็อตรูทีนไม่ได้ต้องกระฉับกระเฉงเดินไปข้างหน้าเพื่อโอกาสของคนไทยครับ
เนชั่นอินไซต์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ